เช้าๆครับมื้อนี้ ออกมาใส่มาหอด มื้อนี้มามีเหยื่อมาทุกรูปแบบเลยครับ เราจะลองเหยื่อปลอมลงไปก่อน กบก็มีปลาดุกก็มีแต่บ่มีปลาไหล ว่าปลามันจะเขียวนะครับเพราะมันได้ ได้ไปหลายตัวอยู่ แต่มีคนมาซุมื้อ มีเขียว ลองครับ ตีไปไม้แรกมีอาการไหลเลยครับ
ไปเลือกไปเลย
ตีสักพักก็เงียบครับ ก็เลยต้องย้ายไม้ไปครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใบเดียวเลยขึ้นคลิปเมื่อกี้นี่
ครับย้ายมานี่ก็ขึ้นจิบ เพิ่นได้เปิดกล้องอีกเลยตีลงไปไม้เดียว
เบิ่งบ่ทันผมว่าเป็นเรื่องน้ำอยู่เลย
กัดเลยครับ
โอ้พอเลย
ส่งสายไป
มันอยู่เรียนอยู่
ส่งสาย
แต่ว่าของปลาเอาเลยครับ
ฟองฟอดแล่นยาวเลย
รถครับ เอา กินมาแล้วเอาเลย
กับใส่นี่จิส่ำใด มันแล่นออกไปทางขวามันครับแล่นออกไปไกลอยู่ก็สิลากมา มาได้ก็ลากขึ้นโคกครับ ลากขึ้นฝั่งเลย
ครับมาแล้ว
ตรงนี้ผมสั่งได้สองโลสอง
เดียวเด้ จิ๊บบุ้มเลย ตีตกบ่ดึงชวบเลย เรียนเจ็บสายเบิด ตัวนี้ก็ มาเย่ครับประมาณสอง สองโลน้อยๆ หมาได้ก่อนเลยครับ นี่ ต่อครับ ต่อครับ หลังจากเก็บไปแล้วแต้มหนึ่งไม้นี่ นะ ต่ออีกเพิ่งตีไม้เดียวครับ เนี่ยก็ กบครับ
อยู่ช่องนี้มีตัวใหญ่ครับดำน้ำไหลมาอยู่กลางน้ำแต่มันบ่กัด ว่าสิตีเจอตัวใหญ่ ตีไปตีมาก็สิมี ไซโลเนี่ยครับโลน้อยๆนี่ล่ะ กัดอยู่เลาะๆผักตบ ถ้าเบิ่งครับ
ไปกินมาเลย ว่ามีหลายเทื่ออยู่ มันมาฝากเราตีก็ฟังนั้นสีกับเปลี่ยนเรือ เรือน้ำ เรือกับไม่เรือ
เนี่ยตีขึ้นผักตบ ลากลงมาครับกัดเลยครับ กัดอยู่พุ่น ลากลงผักตบแล้วกัดเลยไปอีกแล้ว
กัดอยู่พุ่น
อีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับ นั่นแหละปลาอยู่บนเนี่ย อยู่ครับอยู่ ใส่บ่ใหญ่ครับ ใส่โล ที่กระเพาะได้จับอยู่ครับ ตัวที่สองครับ หมานี่ก่อนครับมือนี้ สุดยอดเลยครับ ต่อครับ นะครับหลังจากได้ไปสองตัวนะครับ ตัวครับ สองเดียวเองครับ อีกสองแล้วมาต่อบางทีมีตัวที่สามที่สี่ ลุยสองไหมครับ หลังจากตีซองเมื่อกี้นี่ตีไปสักพักแล้วมันก็เงียบครับก็เลยย้ายมาซองนี้ มันจะย้ายมากกับปลาก็กัดอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ปลายังมีไซส์ใหญ่อีกหลายครับ มีคนมาได้ไซส์ประมาณ สี่ สี่โลเก้าครับ มีคนมาได้ กว่าสี่โลเก้า แต่ว่าผมยังบ่ทันได้ไซส์ใหญ่ปานนั้นจักเที่ยอยู่นี่ อยู่สี่โลน้อยๆ สามโลกว่า ครับผมได้หลายตัวแล้วครับอยู่ในช่อง หลังจากมานี่ก็ มาประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็ตกอยู่ในประมาณเกือบยี่สิบตัวแล้ว ก็ถือว่ากินดีครับ ถ้าจะเป็นช่วงอากาศเย็นๆเนี่ย ตอนนี้ผมเห็นปลาจีบพื้นครับเลยตีไป กับต่ำกัดถือเลยครับแต่ว่าคาย ตีซ้ำไปอีกไม่ก็ เงียบ ดันน้ำมาดันน้ำมา บ่เอาครับ ดันน้ำมาย้อนลงปุ๊บ ดึงลงไปแล้วนะ ดึงไปแล้วนะ ดันมาบ่กินทิ่มเหยื่อให้เลย ดึงซ้ายไปเลย เดี๋ยวเห็นหัวแล่นมาเลยครับแต่ว่าบ่เอาย้อนให้ เช็คซ้ายครับ ยังอยู่ซับมันเลยครับ ซับอีก อยู่แล้วตัวนี้ ขึ้นง่ายครับตัวนี้ โอ้มันโดดขึ้นผักตบพอดีเลย ก็เลยลากขึ้นเลย
ตามมาเอาหน้าเลย ตีครับตีหัวครับ โอ้ อย่างไงเลย อย่างไงเลยครับ ถอขาเลยเนาะ ประมาณใส่ซีครับตัวนี้ เต็มปากครับ มาเถอะครับมันนี่ตัวที่สามแล้วครับ
โอ้แรงดีครับงัดข้าวเดียวครับข้าวผัก เนี่ยครับมันไหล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 มา เอาอยู่นี่เลยย้อนให้มัน ไปเบิ้งเลยดึงปุ๊บไปแล้วหมดเลย สุดยอดครับมาครับ